สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับรายการแต่งไปเมาท์ไปหนึ่งเนาะ วันนี้มาเป็นช่วงของการตอบคำถาม Q&A นะครับ มีคำถามจากน้องจ๋าสุภวรรณนะครับถามว่าเวลาที่พี่เนี่ยเรียนสาขาการโรงแรมเนี่ย พวกกฎหมายโรงแรมเป็นไงบ้างแต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้าไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราจะ พูดเรื่องกฎหมายไปด้วยพี่เขาจะเล่าเรื่องพวกกฎหมายของพวกพระราชบัญญัติพรบของกฎหมายภายในโรงแรมก่อนนะครับ
กฎหมายนะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 กฎหมายนะคะ หลักๆนะคะ กฎหมายแรกคือกฎหมายผังเมืองค่ะ กฎหมายที่2คือความปลอดภัย กฎหมายที่3คือกฎหมายสิ่งแวดล้อมค่ะ และกฎหมายที่4ก็คือกฎหมายที่เกี่ยวกับที่จอดรถนะคะ กฎหมายทั่วไปนะคะ คือพรบโรงแรมพ.ศ. 2547 ค่ะ ความหมายก็คือโรงแรมคือสถานที่ที่พักจัดขึ้นวัตถุประสงค์เพื่อในการจัดธุรกิจเพื่อบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาพักชั่วคราวโดยที่มีค่าตอบแทนค่ะ ประเภทที่1คือพักอย่างเดียวนะคะ ซึ่งมี ความกว้างที่ไม่น้อยกว่า 8 ตารางเมตรค่ะ ไม่รวมกับห้องน้ำห้องส้วม และระเบียงนะคะ แล้วก็มีห้องไม่เกิน 50 ห้องค่ะ ประเภทที่2นะคะ คือนอนบวกกินค่ะ คือจะต้องมีพื้นที่ที่ไม่น้อยกว่า 8 ตารางเมตรนะคะ ก็คือจะต้องมีห้องอาหาร มีห้องส้วมและห้องน้ำซึ่งมีหรือไม่มีก็ได้ตามห้องพักก็ได้ค่ะ ประเภทที่3นะคะ คือนอนบวกกินบวกห้องประชุมนะคะ พื้นที่ไม่น้อยกว่า 14 ตารางเมตรค่ะ ก็คือจะมีห้องน้ำห้องพัก พื้นที่ที่ต้อง พื้นที่รวมกับห้องประชุมค่ะ เติมแก้มก่อนนะคะแป๊บนึง
<laughs> เดี๋ยวพี่วีเขาจะเติมแก้วก่อนนะคะน้องๆ ถึงไหนแล้วเนี่ย
เกี่ยวกับใบอนุญาตแล้วนะคะลูก
ใบอนุญาตค่ะ เมาค่ะ
แป๊บนึง
อืม <laughs> เออสุดปังเร็วใบอนุญาตแล้ว
เกี่ยวกับใบอนุญาตนะคะ
เดี๋ยวน้องแป้งนะคะ
ก็คือออกโดยกระทรวงมหาดไทย ซึ่งถ้าจะขออนุญาตจะต้องมีขอ ที่วังชยาเขตดุสิตค่ะ 2 ชำระค่าธรรมเนียม ซึ่งจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีนะคะลูกๆ ประเภทที่1นะคะ จะต้องเสียค่าธรรมเนียม 10,000 บาท ประเภทที่2จะต้องเสียค่าธรรมเนียม 20,000 บาท ประเภทที่3คือจะต้องเสียค่าธรรมเนียม 30,000 บาท ประเภทที่4ก็คือเสียค่าธรรมเนียม 40,000 บาทค่ะ การที่จะขอใบอนุญาตทำธุรกิจการโรงแรมนะคะ ก็ง่ายๆนิดเดียวเองก็คือ ถ้าจะทำธุรกิจการโรงแรมจะต้องขอใบอนุญาตซึ่งมีอายุ 5 ปี ถ้าไม่มีใบอนุญาตจะต้องถูกจำคุกไม่เกิน 1 ปี ปรับไม่เกิน 20,000 บาทค่ะ ถ้าใบขออนุญาตหมดอายุจะต้อง ถูกปรับวันละ 10,000 บาทค่ะ
10,000 บาทนะคะ
และถ้าหมดอายุหลังจากนั้น 60 วัน ถ้าไม่ทำถือว่าใบ โมฆะค่ะ
โอ้โอ้
แป๊บหนึ่งค่ะ เติมตาก่อน
เติมตาค่ะต่อไปเติมตา
เดี๋ยวไม่ทัน
วันนี้จะแต่งแนวไหนคะแนวธรรมชาติใช่ไหม
หวานหวานค่ะ
หวานหวานสาวหวานหนึ่งเนาะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวต่อไปจะเขียนคิ้วนะคะ
มาต่อนะคะ แต่ละโรงแรมใช้ใบอนุญาตได้แค่ใบเดียวนะคะ โรงแรมจะต้องมีดังนี้ 1. ชื่อโรงแรมจะต้องตรงกับใบขออนุญาตค่ะ 2. ชื่อโรงแรมต้องมีภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือใช้ไทยล้วน ห้ามตัวเล็กกว่าภาษาอังกฤษค่ะ สุดท้ายนะคะ 3. ไม่สามารถใช้ชื่อซ้ำได้ เว้นแต่เจ้าของอนุญาตให้ใช้ได้ค่ะ
นี่ค่ะเวลาเขียนคิ้วนะครับก็ต้องแบบ เขียนตามทรงคิ้วของเราเนาะตรงไหนแหว่งแหว่งก็เติมเติมไปถ้าแบบอยากได้ธรรมชาติอันนี้ลงแป้งแล้วก็ลงรองพื้นไปแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาลง ไฮไลท์ต้องทำแบบนี้ด้วยเพื่อความปังเนาะ <coughs> เมื่อกี้พี่บีเขาพูดจบไปแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปก็จะพูดถึง เดี๋ยวเมื่อกี้คุณพิชยุทธชุมชัยเขาพูดไปเรื่องพวกพรบแล้วก็แบบพวก ขนาดห้องพักอะไรเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขเนี่ยจะเป็นเงื่อนไข มีทั้งหมดประมาณ4อย่างนะครับอย่างที่1ก็จะเป็นเงื่อนไขของสถานที่ตั้งแล้วก็2เป็นเงื่อนไขของห้องพัก3เงื่อนไขสิ่งอำนวยความสะดวกครับแล้วก็4เป็นเงื่อนไขของอาคารโรงแรมนั่นเองนะครับ ผู้จัดการโรงแรมเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีอายุ20 ปีบริบูรณ์ครับ คนที่เป็น GM ต้องมีใบรับรองการฝึกอบรมเป็นผู้จัดการโรงแรมนะครับถ้ากระทำผิดจะไม่ได้ทำงานในตำแหน่งผู้จัดการประมาณ3 ปีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเติมไฮไลท์สักครู่
ตอนนี้คื
จึงมากไฮไลท์หนังปลาทูหนึ่งเนาะ
อเติมปากก่อนนะคะ เพราะว่า ปากยังดูไม่สวย
จังไง
เนี่ยค่ะเนี่ย
สวยมากนางฟ้านางสวรรค์ กระเทยเนาะ
กระเทยมันต้องมีลูกเล่น
ถ้าผู้จัดการกระทำความผิดนะครับจะไม่ได้ทำงานในตำแหน่งผู้จัดการประมาณ3 ปีอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ถ้าไม่มีใบอนุญาตจะต้องถูกจำคุก ไม่เกิน6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทครับการบริหารจัดการโรงแรมหน้าที่ที่ต้องทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าของโรงแรมแล้วก็ผู้จัดการโรงแรมนะครับ ป้ายชื่อโรงแรมเนี่ยจะต้องติดให้ชัดเจน แล้วก็ติดใบอนุญาตในที่ที่สามารถมองเห็นได้ แล้วก็ไม่ลับตาคนต้องมองเห็นชัดด้วยนะครับ เลขห้องต้องติดเป็นเลขอาราบิกเท่านั้น ใบแสดงราคาจะต้องติดในที่เปิดเผย แล้วก็ต้องมีแผนผังหนีไฟทุกชั้น แบบว่าเวลาเราไปห้องพักเนี่ยขึ้นไปตามห้องมันจะขึ้นไปตามชั้น มันจะต้องมีใบเป็นช่องเป็นป้ายหนีไฟทางหนีไฟนะครับที่เป็นไฟแบบมีแสงไฟติดอยู่ แล้วก็ใบแสดงความรับผิดชอบต่อแขก ซึ่งจะต้องมีกระบวนการการแจ้งความแล้วก็สอบสวนก่อนนะครับ ไปจะเป็นหน้าที่ของผู้จัดการโรงแรมนะครับ1รร3นะครับบัตรทะเบียนผู้เข้าพัก จะต้องมีรายละเอียดได้แก่นะครับ1ชื่อนามสกุล 2เดินทางมาจากไหน 3เดินทางไปไหนต่อ ซึ่งข้อมูลจะต้องกรอกให้ครบถ้วน ถ้าบุคคลเข้าพักอายุต่ำกว่า 18 ปี ผู้จัดการจะต้องเซ็นรับรองแทนนะครับ รอรอต่อไปจะเป็นรร4นะครับทะเบียนผู้เข้าพัก ซึ่งพนักงานเนี่ยจะต้องกรอกให้เสร็จนะครับ ภายใน 24 ชั่วโมง แล้วก็ส่งให้เขต ปัจจุบันสามารถส่งออนไลน์ได้ขึ้นอยู่กับโรงแรมแต่ละที่ครับ อายุการเก็บข้อมูลนะครับประมาณ 1 ปี ถ้าให้ข้อมูลเท็จจะถูกจำคุกไม่เกิน 1 เดือน หรือปรับไม่เกิน 10,000 บาท หน้าที่แจ้งความเสียหายคือผู้จัดการต้องแจ้งเขตภายใน 15 วัน ถ้าไม่แจ้งถือว่าใบอนุญาตเป็นโมฆะนะครับ หน้าที่อื่นๆก็คือผู้จัดการจะต้องปฏิเสธคนแปลกหน้าที่มาเข้าพัก ซึ่งมาดูเหมือนแบบเป็นการมั่วสุม ถ้าไม่แจ้งจะถูกปรับประมาณ 20,000 บาทถึง 100,000 บาทครับ หน้าที่รับบุคคลที่มีประสงค์จะเข้าพักนะครับ คือถ้ามีบุคคลที่ต้องการเข้าพักแล้วในฐานะผู้จัดการนะครับการถือกรรมสิทธิ์ให้เข้าพักซึ่งอาจจะเป็นแบบพวกเรื่องปัญหาส่วนตัวเนี่ยจะต้องถูกปรับ 5,000 ถึง 20,000 บาทนั่นเองครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเป็นขั้นตอนการเติมปากลิปสติกอยู่นี่
จะเสร็จแล้วอ่ะแป๊บเดียวเอง
สีแดงมาก
แต่เธอต้องแดงไว้ก่อนนะ
ไม่ใช่กระเทยจ้า
อืม
เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงเนี่ยดีมาก
ที่สุด ประมาณนี้นะคะการแต่งหน้าของเราในวันนี้นะครับ
หวานมาก
จึงยั ง
ซึ่งยังคะ
ก็เรื่องของกฎหมายพรบพวกของโรงแรมก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าแบบว่าถ้าทุกคนอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ภายใต้คลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย